น้ำไปหาอะไรกินกัน เรื่องนี้วันนี้ มีอะไรให้กินมั้งเนี่ย เออ
แค่เพียงได้พบเธอก็หวั่นไหว แค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ หลงรักเพียงแรกเจอ แล้วเธอ ละเป็นไหม ช่วยเปิดใจ ให้รู้ที ไม่เคยจะรักใครเร็วอย่างนี้
จ๋าแม่จ๋าเมื่อไรพ่อจะกลับมา
เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วจ้าลูก
แม่นวลฉันเรื่องจะคุยด้วย
ว่าไงจ๊ะ
คือฉันกับนายล้ำไปโกงเงินที่ออฟฟิศมาเลยเลยถูกขึ้นศาล ฉันรอดมาได้เพราะว่าความดี ส่วนนายล้ำ
ทำไมลำเป็นอะไรลำเป็นอะไร
<laughs> จำคุกสิบห้าปี
แม่จ๋า
ฝากลูกฉันไว้ด้วยนะ
น้องด้วยดิถ่ายหน้าน้อง หาใครขอรับ
มาหาท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณไม่อยู่ขอรับ
ก็แล้วท่านเมื่อไหร่ท่านเจ้าคุณจะกลับ
เห็นว่าจะไม่ช้าขอรับ ท่านเจ้าคุณกลับจากออฟฟิศราวๆห้าโมงเย็น
ถ้างั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ขอรับ
ไม่หนองจับแม่เขียนดีกว่า ไม่หนองจับตีนี่ได้เด็ก
แกจะคอยอะไรอีกเล่า
เปล่าขอรับ
ถ้าจะคอยอยู่บนฉันอะไม่จำเป็นหรอก ฉันไม่ขโมยของของท่านเจ้าคุณหรอก
ขอรับ
อะไรวะ
ประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าใต้เท้าขอรับ
งั้นเอ็งออกรอข้างนอกก่อนก็ได้ไปถ้าไม่ละออกมาเรียกข้าด้วย
ขอรับ
ใต้เท้าขอรับผมไหว้ เห็นทีใต้เท้าจะจำผมไม่ได้
ดูเหมือนจะคลับคล้ายคลับคลาในลำใช่ไหม
ใช่ขอรับ นายรำทิพย์เดชะ
ฉันไม่ได้พบแกตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้ว
ใช่ขอรับ
ทำมาหากินอะไรล่ะ
ค้าขายขอรับ
ค้าอะไรหรือ
ฝิ่น
แล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ชิบหายหมดตัว
แล้วจีนล่ะ
ติดคุกขอรับ เคราะห์ดีที่กระผมรอดมาได้
เคาะ เอิ่มเคาะดี
วันนี้อากาศร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
ไอ้คำ เอาโซดามาสิ แกมาหาฉันมีธุระอะไรหรือ
ผมอะมาเยี่ยมท่านเจ้าคุณ แล้วหวังว่าจะได้พบแม่ละออบ้าง
ฉันไม่เต็มใจให้แกพบแม่ละออ
ทำไมอะ
จะให้ฉันพูดอีกงั้นเหรอ
เชิญ
แม่ละออถูกเลยมาอย่างดีแล้ว แกสมควรมีมีตระกูล แกอยากพบแม่ละออทำไม
ก็ผมทราบว่าแม่ลอจะแต่งงาน
ก็อย่างนั้นแหละ
แต่งเมื่อไหร่
จะรู้ทำไม
ผมจะได้มาช่วยงานและรดน้ำด้วย
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ้า ก็แม่ลอเป็นลูกแท้ๆของผม
อ๋อนี่แกเพิ่งรู้เหรอว่าตัวเองพ่อแท้ของแม่ละอออ่ะ
ผมผิดที่ทิ้งแม่ลอไปนาน แต่ต่อไปผมจะประพฤติให้ดี
แกคิดทำอะไรของแก
ก็ผมแก่แล้ว ก็ผมต้องการให้ลูกเลี้ยงดู
พูดกันตรงเลยดีกว่าสิบช่างพอไหม
ไม่รับประทาน
ห้าสิบช่างพอไหม
พุทโธท่านเจ้าคุณ ก็ผมมาค้าฝิ่นเสียไปร้อยกว่าช่าง
ร้อยช่างก็เอา
ผมไม่ต้องการเงิน ผมต้องการให้ลูกเลี้ยงดู
งั้นแกออกจากบ้านฉันไป
ผมไม่ไป
ถ้าอย่างนั้น ไอ้คำไปเอาแส้มา
เอ๊ะท่านเจ้าคุณ อ๋อดีจริง
แหมวันนี้คุณพ่อกลับมาจากออฟฟิศเร็วจริงนะคะ
วันนี้พ่อเลิกงานเร็วก็เลยรีบกลับอ่ะลูก
แล้วนี่ใครเหรอคะ
อ๋อเขามาหาพ่อน่ะ
ฉันเป็นเกอร์เก่าของท่านเจ้าคุณน่ะ
งั้นคุณก็ต้องเป็นอาของฉันสิคะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
ฉันอยู่หัวเมือง และฉันเคยเห็นหล่อนตอนสองขวบ
ถ้างั้นคุณอาก็ต้องรู้จักแม่ของฉัน ดิฉันไม่เคยเห็นใครเลย เคยเห็นแต่รูปของพ่อที่อยู่ในห้องแม่ ดูเป็นคนใจดี ถ้ามีคนบอกฉันว่าเป็นคนไม่ดี ฉันไม่เชื่อเลย
ถ้ามีคนบอกหล่อนว่าพ่อของหล่อนเป็นคนไม่ดีจะไม่เชื่อเชียวหรือ
แล้วฉันจะเชื่อได้อย่างไร ในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี อ๋อ แล้วถ้าคุณอารู้หรือยังคะว่าดิฉันจะแต่งงาน
รู้แล้วจ้ะ
ถ้างั้นคุณอาต้องมารดน้ำให้ฉันให้ดิฉันด้วยนะคะ
อืม ฉันต้องรีบกลับหัวเมืองน่ะ งั้นฉันขอให้เรามีความสุขแล้วกันนะ
งั้นดิฉันขอรับพรไว้ล่วงหน้านะคะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ท่านเจ้าคุณขอรับ เด็กคนนี้เป็นคนดีจริงๆ กับผมไม่สมควรจะเป็นพ่อของหล่อนเลย
พ่อล้ำ
นี่คือแหวนของแม่นวล ฝากให้แม่ละออในวันแต่งงานด้วย
ได้สิเพื่อน
ก็ผมขออะไรอีกอย่าง
เอามาสิ
อย่าบอกแม่ละออเลย ให้เธอนับถือผมเหมือนในรูปเหมือนแต่ก่อน
เอาเถอะฉันจะทำตามห่วงแก
ลาทีท่านเจ้าคุณ
เอาเงินไปใช้บ้างสิ
ขอบพระคุณ ผมลา
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
อะแฮม
มาหาใครขอรับ
มาหาท่านเจ้าคุณ
ก็แล้วเมื่อไหร่ท่านเจ้าคุณ ผิดผิด
ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล
ในช่วงนี้เราก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่านที่จับจองที่นั่งตาม แนวพยานดูแลรอบอุโบสถด้วยนะครับขณะนี้
จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
ก็คงจะได้เวลาที่ทางเรา
มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
คณะของพระคุณขันกับ